เดี๋ยวอันนี้เจาะรอบแรกนะครับ เจาะตรวจค่าน้ำตาลในเลือดนะฮะแล้วเดี๋ยวเราให้ทานตัวนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทานแคปซูล กับชา นะฮะ เนาะอันนี้100นะฮะ81นะถือว่าอยู่ในระดับสูงเลยนะครับ สูงอันตรายเลย นะฮะแล้วเดี๋ยวอีก1ชั่วโมงเนี่ย นะครับ วัดค่าอีกรอบหนึ่งว่าค่าน้ำตาลในเลือดจะเป็นยังไง โอเค อันนี้เจาะรอบ2นะครับ เมื่อกี้181ทานชากับแคปซูลชีวาไปเจาะรอบที่2ครับเหลือ102ครับลดลงเยอะมากนะครับ เกือบจะปกติเลย นะฮะเมื่อกี้จาก181เหลือ102นะครับ เดี๋ยวเราลองเจาะเลือดคุณพี่ก่อนที่จะทานสมุนไพรชีวาดูนะครับ ว่าผลเลือดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ อ๋อโหค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่215นะครับ ถือว่า สูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองทานตัวสมุนไพรชีวาดูนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นตัวชาชงนะครับ แล้วก็ตัวแคปซูล และอีก1ชั่วโมงเนี่ยลองมาดูว่าจากน้ำตาล215เนี่ยจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อกี้เนี่ยคุณพี่อยู่ที่215นะครับ ก็ถือว่าสูงมากๆนะครับเรา1ชั่วโมงผ่านไปหลังทานสมุนไพรแคปซูลแล้วก็ชาชีวาเราลองมาตรวจอีกทีหนึ่งนะครับที่เหลือ101นะครับ ก็คือ ถือว่า กลับมาสู่ระดับปกติเลยนะครับ หลังทานสมุนไพรชีวานะครับ ทั้งแคปซูลแล้วก็ชาเหลือ100เลย
กดไว้ค่ะกดไว้
นะครับ
อันนี้เกินไขมันด้วยไหม
โอ้ ไม่ได้มีไขมันอันนี้น้ำตาลนะครับ168โอเคตอนนี้168ถือว่าสูงเดี๋ยวให้ทานตัวแคปซูลสมุนไพรชีวากับตัวชาชีวานะครับแล้วเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งมาตรวจกันว่า จะลดไหม จะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง นะครับ ก็อันนี้เจาะรอบ2เนาะ จาก168นะครับ ก็เหลือ150นะครับ จากเมื่อกี้168แต่เมื่อกี้คุณพี่ทานข้าวมาใช่ไหม
กินไอ้นี่มาไอ้ชาอะไรไอ้พวกของหวานอะ
อ๋อ